6 การออกแบบเว็บไซต์ให้แสดงผลผ่านหน้าจอสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่ก่อน ในปัจจุบันที่มนุษย์ใช้สมาร์ทโฟนเพื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้นักออกแบบเว็บไซต์ต้องคำนึงถึงการออกแบบหน้าเว็บให้แสดงผลผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนมาเป็นอันดับแรก ซึ่งเห็นได้ว่าการออกแบบเว็บไซต์ในยุคของ smart device นี้ จะเป็นลักษณะกล่องมาเรียงต่อกัน และภายในกล่องใหญ่จะสามารถมีกล่องเล็กเรียงกัน ซึ่งต้องสามารถเกิดการไหลของกล่องเมื่อหน้าจอเปลี่ยนขนาด เช่น หน้าจอสมาร์ทโฟนในแนวนอนสามารถแสดงกล่องข้อมูล 4 กล่องในหนึ่งแถว แต่เมื่อหมุนหน้าจอเป็นแนวตั้ง อาจแสดงได้ 2-3 ซึ่งอาจขึ้นอยู่กับข้อความในกล่องนั้น ต้องสามารถอ่านได้อย่างชัดเจนด้วย สิ่งสำคัญคือการจัดเรียงเนื้อหาตามลำดับความสำคัญที่อยากให้ผู้ใช้เว็บไซต์ได้เห็นก่อน